งาเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้งาจะมา จะมาดายหญ้าดายหญ้าแปลงปลูกผักนะเจ้า <laughs> เพราะว่าหญ้าขึ้นรกมากเลยเจ้า ช่วงนี้ว่างเลยเจ้าว่างจากงานเกี่ยวข้าวแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราก็จะได้มาดูแปลงผักเลยเจ้า คราวนี้จะได้มาทุกวันมารดน้ำ มาดายหญ้านะเจ้า ตอนนี้หญ้ารกมากเลยเจ้า วันนี้เราจะมาดายหญ้าแปลงผักบล๊อคโคลี่กับผักกาดดอกแล้วก็กะหล่ำปลีนะเจ้า เดี๋ยวไปดูกันนะเจ้า นี่เจ้าแปลงปลูกผักของเรา ตอนนี้มองมองไปเห็นกระหล่ำปีแล้วเจ้า เห็นแต่ต้นหญ้า เดี๋ยวเราจะมาทำการดายหญ้านะเจ้า ดายหญ้าเสร็จแล้วก็จะได้รดน้ำแล้วก็จะได้เอาเอาฟางเข้ามาปูตรง ตรงหน้าดินเพื่อที่หน้าดินจะได้บ่แห้งนะเจ้า รอดูนะเจ้า ตรงนี้คือแปลงผักบล๊อคโคลี่นะเจ้า เราดายหญ้าไปพงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดายหญ้าให้เสร็จแล้วเราก็จะไปตรงแปลงกระหล่ำปลีนะเจ้า ตอนนี้เราจะเอาเฟืองหรือว่าฟางหรือว่าเฟียงหรือว่าฟางเถอะเจ้า เราจะเอามา ปิดไว้ตรงต้นบล๊อคโคลี่นะเจ้า เพื่อที่หน้าดินจะได้บ่แห้ง วันนี้ก็มามาได้หญ้ามามาได้หญ้าแล้วก็เอาเฟียงเข้ามาคุมแปลงผักหน่อยเจ้าแล้วก็รดน้ำผักน้ำน้ำที่รดนี่จะเป็นน้ำที่ใส่ฮอร์โมนพืชพืชสด ฮอร์โมนนมสด <laughs> กับฮอร์โมนไข่นะเจ้าสองอย่างเจ้า วันนี้ได้มามาดูแลแปลงผักแล้วก็วันต่อๆไปก็จะได้มาเรื่อยๆเจ้าช่วงนี้จะว่างงานแล้วเจ้าบ่ขายได้มีงานอย่างแล้วนะเจ้านี่เจ้ามาดูแปลงผักบรอกโคลี่ก่อน นี่เจ้าเคอรี่บรอกโคลี่กำลังงามเลยเจ้า ตอนนี้เนาะ ตอนนี้คือเป็นผักที่ปลูกเองนะเจ้าเป็นผักปลอดสารพิษของเราที่ปลูกบนดอยนะเจ้าจะมีกะหล่ำปีบรอกโคลี่กะหล่ำดอกแล้วก็ผักคะน้าดอยนี่คือเป็นตัวที่แบบว่าสุดยอดของบนดอยเราเลยเจ้า คนจะนิยมทานกันมากนะเจ้า เดี๋ยวรอมันออกยอดมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้พอทำกำนึงนะเจ้าสำหรับวันนี้เงื้อๆจับไปแล้วเจ้า ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้ลาแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ นี่ตอนนี้เราพามาดูดอกบัวตองที่ไร่ตัวนะเจ้า นี่มีดอกบัวตองตัวนะเจ้าที่ไร่ของเรา ดอกบัวตองกำลังบานเลยเจ้าสีเหลืองงามขนาดเลย อืม